เมื่อคุณเดินทางมาถึงเลเวล เก้าสิบ สิ่งที่คุณควรจะทำก็คือการทำ Shadow ดูด เอส พี และนี่คือการอัพขั้นรองเท้าที่ติดอย่างง่ายดาย และในขั้นตอนต่อไปเรามาซื้อหินม่วงเพื่ออัพขั้นพิเศษรองเท้า ในกรณีที่แย่ที่สุด รองเท้าจะแตก เราก็ได้แต่พูดในใจว่า พ่องตาย แต่ในกรณีที่โชคดี ก็จะออฟติดออฟพิเศษเพียงครั้งเดียว ว้าว มันสุดยอดจริงๆ เมื่อคุณได้รับโล่ดูด เอส พี จากการทำ quest สมุดดำเลเวล เก้าสิบ สิ่งที่ควรทำคือการนำ Shadow ไปอัปเกรดเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพ ในกรณีที่คุณบวกสด อาจจะทำให้ Shadow แตก คุณอาจจะลบเกมนั้นทิ้งไปและเลิกเล่นไปในที่สุด แนะนำให้ใช้ค้อนสุ่ม Shadow จะดีกว่านะ ไอเวร ดูมาถึงตรงนี้ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องแชงค์แปดแปดแปด กันด้วย เนาะครับเนาะ บ๊ายบาย